ลงรูปฝากแฮชแท็กอันนี้ แต่ไม่ใช่ถ่ายหน้าจอตอนหนังฉายแล้วเอาไปลงนะฮะ อันนี้ไม่ได้นะฮะ ห้ามแฮชแท็กและห้ามถ่ายด้วยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมหลายคนเนี่ยน่าจะได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้ว ผมขอดูมือคนที่ดู trailer มาแล้วหน่อยได้ไหมฮะ มีไหมครับ ต้องมีสิเนาะ น่าจะดูกันมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะถ้าไม่ดูตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว คุณจะได้ดูหนังเต็มเรื่องเลยทีเดียวนะครับผมในเรื่องเนี่ย จากที่เราแกะมาได้เนาะด้วย teaser trailer ทั้งหมดที่เราดูมาเนี่ยก็เห็นตัวเอกของเรื่องนะครับผมผู้หญิงที่ชื่อว่าเวโรนิก้านะครับผมเวโรนิก้าก็นำแสดงโดย จาเนลโมเน่นะครับผมเขาก็อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้เห็นเลยว่า เรื่องราวของเขาก็ดูเป็นคนที่มีชีวิตที่ perfect สมบูรณ์มีครอบครัวที่ดีนะครับผมเป็นนักเขียนนะฮะเหมือนเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมเกี่ยวกับเรื่องของการเหยียดสีผิวด้วยนะครับผมชีวิต perfect มากครับเห็นเลยใน trailer ว่าแบบว่ามีการพูดว่าพูดกับลูกของเขาว่าเดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะเป็นคนแต่งตัวพาลูกไปโรงเรียน อะไรประมาณนี้ดูน่ารักนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าพอถึงจุดหนึ่งของหนังเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้อง twist ไปในอีกมุมหนึ่งซึ่งมุมนั้นเนี่ยคือการที่เธอจะต้องหลุดเข้าไปอยู่ใน Antebellum หรือว่ายุคของสงครามกลางเมืองนะครับผมเป็น Civil War หลุดไปยังไงเนี่ย ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะยังไม่รู้ว่าเกี่ยวกับไอ้เครื่องบินที่มันแวบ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 หายไปใน trailer หรือเปล่าถ้าใครดูแล้วน่าจะเข้าใจที่ว่ามันพูดถึงอะไรอยู่นะซึ่งยุคนั้นเนี่ยนะครับผมระบบทาสเนี่ยมันเข้มข้นมากนะครับผมและถูกใช้งานอย่างโหดเหี้ยมทารุณหนังหลายเรื่อง เคยทำให้เราเห็นอะไรแบบนี้มาแล้ว หลุดไปยังไงทำไมต้องเป็นคนนี้ทำไมต้องเป็นเวโรนิก้าและใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับผมอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวทุกคนได้รับชมกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ทราบกันเป็นอย่างดีว่า Antebellum เนี่ยหลอนย้อนโลกได้โปรดิวเซอร์นะฮะจากทั้งเรื่อง Get Out แล้วก็เรื่อง Us นะครับผมเคยสร้างความระทึกหักมุม เราเดาว่ามันจะไปทางซ้ายวิ่งไปทางขวาใส่เราซะอย่างนั้นเลยนะฮะเดากันไม่ถูกเลยนะครับผมการ deliver plot ของเขามันมีชั้นมีเชิงมาก เรื่องนี้ผมค่อนข้างรับประกันว่าจะออกมาในแนวนั้นเช่นเดียวกันเผลอๆเจ๋งกว่าด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้เลยครับผม 3 คอหนังตัวแทนของแฟน Get Out และ Us ครับผมมาร่วมพูดคุยกันก่อนนะครับผมเรียกน้ำย่อยก่อนที่เราจะไปตามหาความจริงกับการดูหนังเต็มๆกันอีกทีหนึ่งขอเรียนเชิญแขกรับเชิญของเราทั้ง 3 ท่านเลยนะครับผมคุณกันกรันจิตธารารักษ์ครับผมเจ้าของเพจ Hollywood Gossip by Gossip กันครับเชิญพี่กันเลยนะครับผมท่านต่อไปครับผมคุณกวงณัฐนันท์เฉลิมพนัสครับผม Content Editor The Standard Pop ครับสวัสดีครับพี่กวง และคุณโจครับผมคุณกุลชาติจันกระโทกนะครับผมเจ้าของเพจหลวงจีนหอไตรครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 3 ท่านด้วยครับ มาเราปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ผู้กำกับกันดีกว่าครับ สวัสดีทั้ง 3 ท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าในนามของบริษัทมงคลเมเจอร์ต้องขอขอบคุณทั้ง 3 ท่านด้วยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับผมหนังที่เรียกว่าพล็อตปริศนา Antebellum ใช่ไหมฮะ <laughs> ชัวร์ไหมฮะ
เป็นหนังที่ไม่อยากจะคาดเดาดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงเนอะรู้สึกว่าคาดเดาไปแล้วอ่ะกลัวใจมากเหลือเกินนะฮะว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้น
ผมขออนุญาตนะผมจะได้ไม่บังเงาพี่นะ
ฮะฮะ
โอเคนิดหนึ่งโอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ แค่นั่งข้างๆเราก็รู้สึกแย่แล้วนะฮะ
นี่ใครจะได้ไม่บังกันโอเค ได้เลยฮะคืออย่างที่เมื่อกี้ถามไปพวกผมเชื่อว่าทั้งสามท่านเนี่ยค่อนข้างเซียนเกี่ยวกับหนังหักมุมบางเรื่องเขาหักใส่เราได้
ครับ
บางเรื่องหักใส่เราไม่ได้เราเดาได้ก็มีเหมือนกันนะเรื่องนี้คิดว่ายังไงฮะจะเป็นยังไงครับ
จริงๆโดยปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะคาดเดาพล็อตก่อนเพราะรู้สึกว่าโอเคหลายครั้งที่เราคาดเดาไปแล้วเราก็เจ็บช้ำ
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็เหมือนกับเดาไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา